วันที่ เจ็ดสิบเอ็ด กันแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด นี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรครับ ไปเหยียบตะปูมาครับในป่า ไม่รู้นะครับนะ สงสัยเป็นตะปูเหรอครับผม ก็เลยเป็นแผลที่ขาครับ เวลาเดินก็จะวิ่งกระเพกกระเพกนิดนึงครับผม ผมเลยขอออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับนะ ดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาอยู่กันในบ้านกันอีกแล้วครับผม ก็ตอนนี้นะครับเราก็มีผักมีอาหารแล้วนะครับนะไหนๆก็ไหนๆละถือโอกาสว่า มา ทำในสิ่งที่เรายังไม่ค่อยได้ทำกันนะครับผม ผมจะให้ดูอะไรครับ คุณผู้ชมครับ ผมตกปลาได้ด้วยครับในฤดูหนาวครับ นี่ครับผมเป็นปลาที่ตัวใหญ่ด้วยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นปลา perch หรือว่า big trout นะครับผมแล้วก็ได้ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยครับ หนัก สามจุดสามเจ็ด นะครับ ถ้าเอามาแล่เนี่ยน่าจะได้เนื้อเยอะน่าดูเลยครับ อ่าไปดูในข้อมูลในวิกิพีเดียเขาบอกประมาณว่า มันมีจะช่วงเวลาที่มันตกปลาได้อยู่ครับ คือการตกในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันจะเป็นการลดเปอร์เซ็นต์ในการตกลงไปครับผม แล้วก็ขึ้นอยู่กับ skill ของเราด้วย ก็ บอกให้รู้ไว้ก่อนครับผมว่ามันมีโอกาสตกปลาได้ครับผมในฤดูหนาวเพียงแต่เราจะต้องหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะตกได้นั่นเองครับ แล้วก็น้ำหนักของผมนะครับผมก็ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ ผมก็จะปล่อยให้มันขึ้นไปจนถึงประมาณ แปดสิบนะครับ พอน้ำหนักผมเกินผมอาจจะต้องมาลดกันอีกทีครับ รองเท้าที่ผมไปเหยียบมาก็แน่นอนครับผมมันเป็นรูแล้วครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเดินอยู่ในบ้านแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ เรายังไม่ปูกระเบื้องก็อย่าเดินโดยใส่ถุงเท้าเฉยๆนะครับ เพราะผมเคยเดินไปเดินมาแล้วโดนเสี้ยนตำครับผม ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นไปได้ยังไงนะครับนะ เดินอยู่ในบ้านที่เราปูไม้ปาเก้เองแท้ๆนะครับนะ ยังเดินเตะตะปูจนเป็นแผลเลือดออกได้ครับผมนะ ก็ขอให้ระวังไว้ด้วยนะครับนะในเรื่องนี้ โอ้โห ฝั่งนี้ก็โตครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ย เราไม่อยู่ตั้ง สามสี่ วันครับผม เอ ผมเอา อุปกรณ์ซ่อมรถมาก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถพร้อมๆกันเลยครับว่ามีอะไรต้องเปลี่ยนบ้างนะ ก็กลายเป็นวันสบายๆวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอุณหภูมินะครับมันสามารถเปลี่ยนทำให้พวกหิมะละลายได้ในวันสองวันนะครับนะ ถ้าอะไหล่รถไม่พอผมอาจจะต้องเข้าไปในเมืองครับผมแล้วก็หารถยนต์สักคันสองคันเข้ามาครับเพื่อเปลี่ยนสภาพรถโอ้โหคุณผู้ชมครับ ก็สภาพนะครับ จริงๆถามว่าเราถอดชิ้นส่วนทั้งหมดเหล่านี้ออกไปแล้วแบบวิ่งรถได้เลยไหมทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่แนะนำ สี่สิบสาม มันก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าห่วงหรอกครับ ไอสิ่งที่น่าห่วงก็เอาแบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ เอาออกเลย หลอดไฟนี่ก็คงจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดแล้วครับ คือถ้าเกิดว่าเราใส่แบบนี้นะครับผมหลอดมันจะขาดได้ครับ จริงๆเราก็ไม่ได้ใช้เพื่อบอกสัญญาณกับใครหรอกครับ แต่ผมแนะนำว่าเอาออกให้มันเรียบร้อยดีกว่าครับ เพราะว่าไฟนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเปิดไปตอนกลางคืนแล้วอยู่ๆมันดับนะครับนะ <laughs> เราจะมองไม่เห็นทางซะเองนะครับ ทีนี้นะครับผมหลอดไฟที่เราเอาออกมาเนี่ย มันจะไม่ยอมขึ้นบอกครับผมว่าสภาพมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะ มันไม่ได้เหมือนกับไอเทมอื่นๆนะครับผมที่มันจะแบบมีพลังชีวิตของมันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยครับผมมันจะไม่ได้มีพลังชีวิตนะครับนะ ดังนั้นอ่ะเวลาที่เราใช้หลอดไฟนะครับผมแล้วหลอดมันขาดมันเลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับผมในบ้านเราอะครับผมที่อยู่ๆมันดังเพี้ยขึ้นมาเลยอะครับผมเป็นบ่อยหน้าบ้านผมก็เป็นบ่อยนะ เออเบาะที่นั่งคงไม่ต้องเป็นต้องแกะหรอกครับคือถ้าเกิดว่ามันเหลือศูนย์เมื่อไหร่เราก็ต้องแกะออกครับแล้วก็เอาเบาะใหม่มาใส่ไม่งั้นมันขนของไม่ได้ครับคือเบรกเนี่ยมีผลมากนะครับคุณผู้ชมจำ part ที่แล้วได้ไหมครับที่ผมขับรถสีชมพูนี่แหละแล้วมันเป็นพื้นหิมะใช่ไหมครับผมเบรกผมเบรกตั้งแต่หน้าบ้านนะครับนะมาจอดชนตูดรถคันนี้พอดีอะครับผม แนะนำเลยครับผมว่าเบรกต้องเปลี่ยนจริงๆครับภายนอกครับผมพวกบรรดาอุปกรณ์อื่นๆนะดีหมดเลยครับยกเว้นก็คือสภาพช่วงล่างครับผมกับเบรกพวกนี้ครับผม ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเบรกระยะเบรกมันไกลๆนะครับนะทีนี้กระจกนะครับสำหรับการถอดกระจกของรถยนต์นะครับมันจะต้องเป็น part ของมันด้วยครับนี่ครับผมมันก็จะเป็น front window แล้วก็เป็น อ่า rear window แบบนี้นะครับนะก็คือว่ามันจะบอกตำแหน่งเลยครับผมว่าอะไรสำหรับแบบติดท้ายอะไรสำหรับติดด้านหน้านะครับนะก็ดูดีๆก่อนที่จะถอดออกมานะครับนะเพราะว่าบางอันมันก็คือใช้ไม่ได้จริงๆครับคือมันสามารถเอามาใส่ร่วมกันได้นะครับแม้ว่ามันจะเป็นฝากระโปรงของรถแท็กซี่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงเหมือนกันนะครับนะรถมันคนละแบบสไตล์กันด้วยซ้ำไปนะครับแถมสีก็คือเปลี่ยนให้โดยเฉพาะเลยนะครับนะ สบายเลยครับทีเนี้ยคำว่า front front window นะครับผมมันไม่ได้มีแบบว่าแยกซ้ายแยกขวาเราก็เลยเอามาร่วมกันได้นะครับนะก็คือแค่ขอแค่มันเป็นส่วนกระจกด้านหน้าก็พอครับ เรียบร้อยครับคือรถคันนี้นะครับนะกระจกด้านหลังฝั่งเนี้ยเขานับว่าเป็นกระจกฝั่งเดียวกันกับด้านนี้ครับผมก็ ผมไม่รู้เหมือนกันเขาทำได้ไงนะครับนะเอากระจกบานเดียวมาแบกให้กลายเอามาแบ่งให้กลายเป็นบานสองบานอย่างเงี้ยครับ It's a magic คือถ้าถามว่าเราเอาอุปกรณ์พวกแต่งรถแบบนี้ครับผมติดรถไปด้วยดีไหมก็เป็นความคิดดีนะครับเพราะว่าเช่นเราขับไปไกลๆใช่ไหมครับแล้วเราอยากจะเปลี่ยน part หรือซ่อมรถอะไรประมาณนี้ครับผมเพราะเราขับรถชนซอมบี้บ่อยนะครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นคนที่แบบว่าใช้แค่เดินทางแล้วแบบเจอซอมบี้แล้วก็ขับแฉลบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหลบไปเลยอะครับผมก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขนอุปกรณ์ไปนะครับนะเราขนกรณีแบบนี้ไปก็กรณีที่ว่าเราจะเอารถยนต์นะครับผมแบบชนใส่ซอมบี้ไปเลยอะครับผมแล้วก็ไถไปไถมาไถไปไถมาน่ะการซ่อมรถอะมันเลยจำเป็นครับแต่ถ้าเกิดว่าแค่ขับแบบ อ่าให้มันออกจากพื้นที่เฉยๆอะมันไม่จำเป็นครับผมเว้นแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะขับไปไกลมากๆแล้วก็ ต้องการที่จะเปลี่ยนรถยนต์นะครับผมประมาณว่าไปเจอรถคันที่มันดีกว่าเดิมอะครับผมแล้วคุณผู้ชมเสียดาย part ข้างในก็เก็บออกมาอย่างเงี้ยครับก็เลย แนะนำนะครับผมว่าแล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับจะใส่อุปกรณ์ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ โอเคครับผมรถยนต์ผมกลับมาแบบสภาพสมบูรณ์แล้วครับ ยกเว้นตัวถังด้านหลังนี่แหละครับผมที่ผมจำเป็นที่จะต้องไปฟาร์ม skill Metal Worker มาสำหรับไฟท้ายนะครับผมแนะนำว่าเอา condition อ่ะไม่ค่อยดีนะครับผมใส่ไว้ด้านหลังเลยครับแล้วเอา condition ดีที่สุดนะครับผมใส่ไว้ด้านหน้าเวลาที่เราเปิดไฟนะครับด้านหน้าเราใช้บ่อยที่สุดเพราะเราใช้มองทางครับส่วนไฟด้านหลังนะครับ หรือหลอดด้านหลังพวกนี้ครับผมเอาไว้สำรองครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าหลอดหน้ามันอาจจะแบบว่าชนซอมบี้ใช่ไหมครับแล้วหลอดไฟด้านหน้ากำลังจะแตกครับคุณผู้ชมก็อาจจะจอดรถแล้วก็เอาหลอดไฟด้านหลังนี่แหละครับผมเปลี่ยนมาใส่ด้านหน้าได้นั่นเองครับนี่ครับรถกลับมาเป็นสภาพเหมือนใหม่เลยครับทีนี้การตกปลานะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอตั้งเวลานิดนึงตอนที่ผมตกนอกรอบนะครับผมผมใช้วิธีการก็คือตกในยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับประมาณว่าจะได้ปลาในช่วงเวลาไหนบ้างนะครับผมพบว่าช่วงเวลาเนี่ยมันจะมีช่วงแรกก็คือหกประมาณช่วงหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่มไม่มั่นใจในตัวเลขนะครับนะตอนนี้มันเลยไปแล้วครับผมถ้าสามทุ่มจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยไม่ได้แน่นอนครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือช่วงประมาณตีสี่จนถึงหกโมงเช้าครับดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเตรียมเบ็ดตกปลาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลองมาตกดูนะครับว่าจะตกได้หรือเปล่านะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะ สำหรับเหยื่อก็แน่นอนครับว่าเอาเหยื่อธรรมดาก็พอครับก็เหมือนเดิมครับผมเมนูปกติเลยครับใช้หนอนแล้วก็ตกปลาครับไปกันเลยครับ อืม เฮ้ยตกอะไรได้อะ เฮ้ยตกปลาได้ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามารอดูเฉลยพร้อมกันนะครับว่าเราได้อู้ผมได้ปลามาด้วยครับผม โอเคครับหยุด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 พอก่อนครับ ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับเราสามารถตกปลาในฤดูหนาวได้ครับแต่เราจะต้องแม่นช่วงเวลาครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เนี่ยช่วงเวลานะครับก็ยังไม่มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนในวิกิพีเดียนะครับนะ ตอนที่ผมเล่นนอกรอบนะครับผมลองตกปลาช่วงเที่ยงวันหรืออะไรอย่างนี้แล้วนะครับนะไม่ไม่ปลาไม่มาเหมือนกันนะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้ดีกว่าครับด้วยความที่การตกปลาฤดูหนาวอาจจะต้องใช้เวลาในการ รวบรวมวันเวลานะครับผมนะวันวันนอเวลานออย่างเงี้ยครับผมว่าตกลงมันตกช่วงช่วงนี้มันได้จริงๆใช่ไหมแล้วมันได้มากได้น้อยนะครับนะ ดังนั้นอ่ะผมขอแบบว่าค่อยๆพูดแบบว่าประมาณว่าคลิปนึงมาอัปเดตกันอีกทีดีกว่าเนาะคุณผู้ชมครับมาครับผมเดี๋ยวจะเริ่มตกปลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับ ทีนี้นะครับดูเหมือนว่าระบบนะครับจะเริ่ม อ่ารีบูตทุกๆยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือประมาณนี้แหละครับผมไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเริ่มมีการตกแล้วจะได้อะไรหรือไม่ได้อะไรนะครับมันจะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับอ่ะเดี๋ยวตกให้ดูนะครับนะ ไปเลยครับ แล้วก็เร่งเวลาครับเดี๋ยวจนกว่าจะถึงสองทุ่มครับเนี่ยครับผมมันขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่าเข้าสู่ช่วงหกโมงเย็นแล้วครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยได้ปลาตัวเล็กมาครับเที่ยงคืนแล้วครับพอก่อนครับ ผมว่าถ้าจะตกจริงอ่ะแนะนำว่าช่วงประมาณตีสี่จนถึงหกโมงเช้าน่าจะเหมาะที่สุดเนาะคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของค่า stat เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามีผลหรือเปล่าเช่นค่าความเหนื่อยล้าหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจครับผมว่าเช่นอ่าวันนี้ฝนตกหนักวันนี้หิมะตกวันนี้อากาศร้อนมากวันนี้ พายุเข้าวันนี้หมอกลงไม่ทราบจริงๆครับว่ามีผลหรือเปล่าครับ อืมได้ปลาตัวเล็กมาอีกแล้วครับ อ่าได้รองเท้ามาเฉยเลยครับคุณผู้ชมครับ พอเข้าสู่ช่วงตีห้าถึงหกโมงเช้าครับถึงจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวนะครับนะ อืม ไม่ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะ พอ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 หยุด มันมันไม่ชัดเจนจริงๆอะครับผม คือเอาล่ะ มันตกได้จริงๆในช่วงตีสี่จนถึงหกโมงเช้าครับ แต่ว่านั่นแหละครับ คือการที่มันได้รองเท้าเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสที่ skill ของเราจะได้มาหรือเปล่าด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับ episode นี้ก็จบแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ ถ้าชอบก็ขอบคุณเสมอมานะครับ ที่ช่วยกันติดตามทั้ง Elden Ring ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Project Zomboid นะครับนะ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปลงช้าก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของ Elden Ring กำลังเข้มข้นเลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผมนะ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม